แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยายได้ค่ะขอบพระคุณนะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บอกว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปพูดอะไรบางทีเราไม่รู้ใช่ไหมคะเราอาจจะพูด จะแวบเข้าไปหา นะคะ ตรงนี้มันผ่านยากนะไลฟ์สดก็คนไม่ใช่ค่อยเยอะนะคุณยาย ถ้าสมมติว่า ภาพนิ่งของเขานะ วิวเอ่ยรูปอะไรเอ่ยก็ช่างเถอะเขาได้โอ้ย หลักวันน่าจะได้เยอะ อ๋อคุณ มากนะคะที่แวบเข้ามาค่ะ
ไม่แกล้งกันพอ
ก็ไม่วัน
โอ
พอไม่ทำแล้ว
แจ้งก็
้
ไม่ทำแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะคุณหน่อยนะ อ๋อคุณยายยังอยู่เหรอคะ อ๋อค่ะค่ะรับตลอดเลยค่ะสีเมฆตอนนี้ได้เยอะ
ทีวีหันนะจะไปนอนในห้องนะ
อืม เนอะ
นอนหันสองคนค่ะเปิดพัดลมนะแต่เปิดพัดลมแล้วนางจะคัดจมูกก็เลยเปิดมาตังจูน
อืม
นางจะคัด
อานนท์มั่ง มี เขามีเป็น50-60 คน ตอนสีเมฆเข้าไปนี่30 คนเขาไลฟ์ได้ตั้ง ตอนนี้ สีเมฆเหรอโอ้ยุ่งกับหลานวันทั้งวันไม่ค่อยได้ทำอะไรคลิปก็แทบจะไม่ได้ส่งเลยค่ะ หลานพอดีลูกสาวเอาลูก
แล้ว
น้ำหนัก31
เดี๋ยวกดถึง
จูนเท่าไหร่
28.8
โอ้
8.8 กับพยอ
มันหนักสามนะ สีเมฆว่า จะเข้าหาหลังบ้านก็ไม่ได้เลยเมื่อเช้านะ ไม่มีเวลาเลย เดี๋ยว ใช่นาทีหายากมากเลยหายากจริงๆ ขึ้นขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาชม
ตาลิงไปไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มีคนเข้ามาแล้วนะ
บ๊ายบาย
ของยาย ถ้าในหมู่บ้านเราทำเรายังไปพอเข้าหาคนนู้นคนนี้ได้เนาะแต่ที่เชียงรายที่บ้านที่สีเมฆอยู่นี้ไม่มีใครทำเลย อะไรยังไงสีเมฆก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดแต่ไม่รู้เรื่องหรอก เขาให้ไลฟ์ก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า นั่นมีรถมารับแล้ว อะไรยังไงสีเมฆก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดแต่ไม่รู้เรื่องหรอก เขาให้ไลฟ์ก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าค่ารับค่ะ รับก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาด้วยโอ้ ไปเลยสวัสดีค่ะคุณสมพงษ์ชัยสวัสดิ์ ขอบพระคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะไปหรือยังคะ คุณยายพรศรียังอยู่ไหมคะหรือว่าไปแล้วคะ เพลินอ้าวเลยเวลาละ2 ทุ่มวันนั้น2 ทุ่ม เดี๋ยว ลูกมาอีกก็มาคุย ไลฟ์สดเก็บเวลาค่ะ กินข้าวหรือยังคะขอบคุณมากนะที่แวะเข้ามาชมใช่ค่ะวันนั้นเห็น ของเขาเป็นแสนเลยนะ โอ้เพื่อนเขาเป็นแสนเราเนี่ย คุณยายไลฟ์ตอนคุณยายไลฟ์นั่นเนี่ยยุ่งกับหลานหากับข้าวหาอะไรให้หลานให้อะไรหลาน2 คน หรือว่าอันที่เพจผ่านคะ เก่งมากเนี่ยคุณยายได้2 ช่องเลย นะคะ ตอนกลางวันร้อนอยู่ค่ะตอนนี้เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกเย็นสบายขึ้นแล้วค่ะ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่ทำก่อน อาบน้ำแล้วกินข้าวแล้ว สวัสดีค่ะสีเมฆมารายงานตัวแล้วนะคะคุณ AI วันนี้สีเมฆ เราไลฟ์กันตั้ง3พรุ่งนี้ถ้าสีเมฆมีเวลานะ สีเมฆจะพยายาม เข้าถามหลายเรื่องอยู่ค่ะเนาะที่ไม่ใช่จะครบ7 เดือนละจะครบ7 เดือนละค่ะ ก็ยังไม่ไปถึงไหนสีเมฆไม่รู้เหมือนกันว่าผิดอะไร นะช่วงนี้หานิดหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนมาก ไปเป็นใช่เราเข้าไปหาเพื่อนแต่เพื่อนนี้ครบนะคะตอนนี้นะเพื่อนเยอะละถ้าถามว่าทุกวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะที่แวบเข้ามาค่ะ
เอามาดูในแก้ นั้น
โอ
พอไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วพอแล้ว
้ สวัสดีค่ะคุณพริกปลาทูได้เมนูใหม่ นานละไม่ได้ทำเดี๋ยวสักวันจะทำกินมั่งค่ะเนาะ เย็นนี้ก็ผัดเตือนไม่มีอะไรนะเวลามันลด คลิปก็ส่งตลอดแต่คลิปยาวไม่ค่อยได้ส่งจะเป็นภาพนิ่งไม่เจอลำโพงแดงเยอะเลยคุณยายใส่เสียงเพลงนะ สีเมฆลบไปเยอะเลยค่ะ ลบเยอะเลยค่ะ
กอดหน่อย เสื้อผ้าจูนใส่มันได้ใส่ใหญ่ชุดกดกลับไปก็ตึงหาใส่อยากเตียวก็ตึงใส่ได้มันเจ้าเลยถึงใส่ชุดเก่ามาแต่ชุดนอนอ่ะใส่ได้ชุดนั้นใหญ่แล้วก็จะ
คนละไม สวัสดีคุณพี่พรศรีนะคะ คุณพี่พรศรี สิงห์บ้านเพื่อนเห็นว่าเขากินยำอะไรกันไม่รู้ เพื่อนผู้ชายเขานั่นแหละเนาะ พอดีอยู่กับหลานก็เลยปัดแองไลน์ เนาะ ตอนนั้นเราเลี้ยงเขาเองค่ะ เขาเลยติด เราค่ะ ตามเรื่องตามราวสีแม่ก็ตามเอาตามที่อาจารย์ข้างในนี่แหละสอนค่ะเนาะ ไลฟ์สดมีที่ไหนก็เข้า ไม่ทำพี่จูน สวัสดีค่ะใครคะเข้ามาครอบ อ๋อใช่ค่ะคุณยายเพื่อนตอนนี้ 90,000 กว่าค่ะ สีเมฆว่า จะเข้าหาหลังบ้านก็ไม่ได้เลยเมื่อเช้านะ ไม่มีเวลาเลย เดี๋ยวตัวนะคะ ไม่ได้มา2 วัน ภารกิจจริงๆรัดตัวเนาะ ค่ะสู้ค่ะคุณยายสู้ไป สู้ต่อไป สู้เหมือนกันสู้ตอนบ้านเพื่อนเห็นว่าเขากินยำอะไรกันไม่รู้ เพื่อนผู้ชายเขานั่นแหละเนาะ พอดีอยู่กับหลานก็เลยปัด กินข้าวกับอะไรคะ ตามหาเวลา 60,000 นาทีเลยต้องออกมาไลฟ์สดค่ะแม่ลดลงทุกวันจน จากป.2 ลงมาป.1 เกือบจะลงอนุบาลนู่นแปลกใจนี่บายบายมาม่าสิมาม่าเรียกมาม่าสิ
มา
มาม่าเห็นน้องละมิงไหม มาม่าเห็นไหมได้เนี่ยแหละค่ะ อ้าวใครอีกคนคะที่แวะเข้ามาสวัสดีค่ะเชิญค่ะสีเมฆยินดีกลับมาแล้วคุณตา หลานก็วิ่งแจ้อีกแล้ว นี่ ใครเนาะแวบเข้ามาแล้วก็หายไปซะเลย ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วค่ะ เอาละค่ะ ศรีเมฆเชิญคนได้ ละไมจะว่างช่วงไหนนะ ทำงานอยู่ก็จะพยายามหาเวลาที่ไม่ได้ทำงานเนาะ ศรีเมฆ คุณละไม สวัสดีคุณพี่พรศรีนะคะ คุณพี่พรศรี สิ่งนิ่งของเขานะคุณยาย ภาพนิ่งของเขานะ นิดเดียว ดูก็ไม่ต่างกับของเรานักนะ จ้า เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ จะเอาหลานเข้านอนแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย